วันนี้นะเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่คลิปแนว vlog นะ เป็นคลิปสบายๆ คิว แอนด์ เอ คำถามเยอะมาก
สเปคของแบร์ยาซีนแบบไหน คนนั้นเปล่าคนนั้นเปล่า
นี่
เออเลยมีอย่าง
มียังเหรอ
เออ
ดีจ้าตัวเอง เฮ้ย
ดีจ้ะตัวเอง
เออ คือคลิปวันนี้ครับจะเป็นคลิปสบายๆ โอ้แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ เต็มเต็มจริง คือยังไงมันก็ตกอ่ะ
กูไม่อยากเข้าคลิปเลย
What for?
ซึ่งงซึ่งงก็
โอ้
ไม่ไม่ชอบ
เฮ้ย
เอ้ยมึงใส่อะไรของมึงวะ
โอเค วันนี้นะเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่คลิปแนว vlog นะ เพราะว่าเป็นคลิปแบบสบายๆที่ผมอยากจะทำมานานแล้วนั่นคือ คิว แอนด์ เอ แต่ทำไมตอนนี้ผมปวดหัวผมไม่โอเค
อืม
เป็นคลิปสบายๆ คิว แอนด์ เอ จริงๆ คิว แอนด์ เอ เนี่ยเราจะถ่ายแล้วก็เราจะโพสต์มานานแล้ว แต่เนื่องจากว่าน้ำท่วมเข้ามาที่บ้านผมเนี่ยทำให้อะไรหลายๆอย่างแผนการมันต้องมีการเลื่อนไปซึ่งตอนน้ำท่วมผมก็ได้ถ่ายคลิปไง
อืม
ก็เลยเออ คิว แอนด์ เอ มันก็เลยช้าไป คำถามเยอะมาก ทั้ง Facebook
เยอะมาก อ่า Instagram แล้วก็ YouTube
โอเคสามเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืมใช่ สองพันกว่าอยู่
ผมจะให้เขาเลือกคำถามที่คิดว่าคนถามเยอะใช่ไหมอ่าตรงเนี้ยให้เขาเลือกคำถามไหนที่ของเพื่อนๆที่ไม่ได้ถามนะด่าคนนี้ได้เลย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ด่าคนนี้ได้เลย ด่าคนนี้ได้เลย
โอเคใช่ผมผมผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวผมแค่ตอบ
เอามา เอามาโยนมาโยนที่ผมเฉยเลยอ่าโอเคโอเคถามแรกเนาะแก้อาการหูอื้อเวลานั่งเครื่องบินยังไงเวลาไปต่างประเทศมีอาการเจ็ตแลกจะแก้ยังไง
อ๋อคืออาการเจ็ตแลกเนี่ยมันเป็นอาการที่เราเนี่ยต้องไปอยู่ต่างที่ต่างแดนต่างสภาพอากาศจนเราไม่สามารถปรับตัวได้ยกตัวอย่างตอนที่เราไปซื้อปลากัด
ใช่ใช่
เวลาเอาปลากัดกลับมาเนี่ยเราปล่อยไปเลยบางทีปลามันมึน
ใช่ใช่
ถ้าร้ายกว่านั้นคือปลาตายเลยเพราะมันช็อกน้ำมันปรับสภาพไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือเราเอาถุงปลามาแช่กับน้ำในบ่อที่เราได้เตรียมไว้ที่จะปล่อยปลาสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเราก็ปล่อยเนี่ยคนเราก็เหมือนกันพอเวลาเราอยู่อากาศประเทศไทยอากาศร้อนมากพอเวลาเราต้องไปเมืองหนาวเนี่ยนะโอเคตอนที่อยู่บนเครื่องบินอ่ะมันโอเคอยู่ใช่ไหมเพราะในเครื่องบินมันก็มีอุณหภูมิที่มันคงที่แต่พอเวลาเราลงที่มีอากาศหนาวปุ๊บร่างกายของเราจะไม่สามารถควบคุมได้มันจะมีอาการมึนอาการอะไรถ้าถามว่าแก้ยังไงเหรอเทคนิคส่วนตัวนะจริงๆมันก็มีเยอะอ่ะโอเคกินน้ำร้อนกินน้ำขิงกินอะไรแต่ของผมก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะเพียงแค่ว่าวันสองวันแรกอ่ะก็ไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้ในต่างประเทศคืออยู่แต่ในห้องคือส่วนตัวเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าหากว่าเราไปเจอการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศบ่อยๆวันหนึ่งเราจะชินเองนี่ของจริง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ บ อืม อืม นอน อืม อืมคำถามที่สองนะครับในทางศาสนาอิสลามการจัดฟันนั่นถือว่าเป็นบาปยาซินคิดว่าอ่าในความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ไอ้นี้ผมอยากจะถามก่อนไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยเราแน่ใจหรือเปล่าเพราะว่าไอ้นี่โดยส่วนตัวนะทุกคนคืออะไรที่เราไม่มั่นใจหรือมีความรู้ไม่ไม่ถึงจริงๆอ่ะผมไม่อยากให้เรานั่งคอมเมนต์เพราะว่าปัจจุบันเราอยู่ในสังคมที่หลากหลาย
อืม อืมใช่ละ
คนอื่นที่ไม่เข้าใจพอมาอ่านปุ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะอิสลามจัดฟันไม่ได้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าหากเราเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมันไม่ถูก
อืมใช่มันไม่ถูก
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงในทางรักษาไอ้ตรงนี้ได้
อ่าอย่างเช่นว่าเราจะอ่านอัลกุรอานและปรากฏว่าฟันเนี่ยมันไปทิ่มเหงือกหรืออะไรต่างๆที่ทำให้ออกเสียงไม่ถูกอ่ะเอออันนั้นก็ควรที่จะดัดฟัน
อ่า อ้าวเชดเชดมาวะ โอ้ sejak dia naik
เฮ้ยขึ้น
ยาวะอันนั้นก็เออเออกี่กี่กี่ฮะกี่ขึ้น
โอเคคำถามที่สามนะครับ สเปคของแบร์ยาซีนแบบไหน
คือจริงๆอ่ะ คิว แอนด์ เอ ทุกครั้งบอกหมดเลยนะผมชอบคนก้นใหญ่
ผมชอบคนก้นใหญ่
ในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ไปฟิตเนสบ่อยอ่ะมันจะมีหุ่นที่ดีไอ้นี่คือภายนอกนะส่วนภายในเหรอผมก็ชอบคนอะไรที่มันแบบว่ายังไงก็ได้อ่ะแน่นอนคนเรามันต่างครอบครัวต่างแดนต่างสังคมที่อยู่การเป็นอยู่ชีวิตก็ต่างกันสิ่งที่ผมขอผมไม่ได้ขอหรอกว่าเฮ้ยเราต้องเข้ากันได้ผมขออย่างเดียวแค่มีความเชื่อที่ว่าเราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไอ้นี่ไม่ใช่เดี๋ยวฉันแก้คุณคุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะคุณน่าจะต้องแก้นิดนึงอ่าอะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนนะผมก็ชอบคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะโลกในประเทศไทยผมมีโลกหนึ่งโลกต่างประเทศผมจะมีเขาเรียกว่าโลกที่สองผมจะมีอีกโลกหนึ่งผมอยากจะพาแฟนของผมไปรู้จักกับโลกที่สองของผมไปรู้จักกับทุกครอบครัวที่แบบผมรู้จักเช่นไปญี่ปุ่นก็คนญี่ปุ่นเลยไปจีนไปเกาหลีใต้ก็คนประเทศนั้นๆเลยไปจอร์แดนไปรัสเซียไปเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์อะไรต่างๆนานาเนี่ยผมอยากพาเขาไปรู้จักโลกของผมเหล่านั้นไปรู้จักทุกทวีปปุ๊บแล้วก็กลับมามาปักหลักที่ไทยสร้างบ้านสร้างงานช่วยคือหลังฮันนีมูนอ่ะผมจะพาเขาไป
เออเป็นเน็ต ใช่ใช่ เฉียบ อืม เออเล่มนี้อย่าง
มียังเหรอ
เออ
เอ้ยต่อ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 
อ่าคำถามที่สี่นะครับ งานหลักของพี่ยาซีนคืออะไรทำอะไร
ผมทำหลายอย่างมากเลยนะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้หลักอะไรบ้างก็คือ
อืม
YouTube อะ YouTube หนึ่ง สอง ผมก็ช่วยธุรกิจครอบครัวก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้คือช่วยวางรากฐานส่วนเงินเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยเอาแล้วให้น้องให้อะไรเลยแล้วก็ผมก็มีธุรกิจบางอย่างเช่นไอปานายาแต่อันนี้มันไม่เชิงธุรกิจอะคือปานายาเนี่ยย่อมาจากปัตตานีนราธิวาสยะลาผมได้เอาทรัพยากรทุกอย่างของคนชายแดนใต้เนี่ยมาสร้างมูลค่าแล้วส่งตลาดประเทศแล้วก็เป้าหมายตลาดต่างประเทศด้วยเช่นตัวข้าวเกรียบปลาทอดกรอบอะกินแต่ละแผ่นเนี่ยคือรอยยิ้มของคนแก่
อืม โอ้
กว่าจะได้ตัวนั้นมาเนี่ยมันมาจากชาวบ้านที่ไปจับปลาทูอ่าวไทยของคนสามจังหวัดชายแดนใต้แล้วเราก็มาช่วยเขาซื้อมาพัฒนาหนึ่ง supply chain โซ่เส้นหนึ่งกว่าจะได้ตัวขนมเนี่ยมาจากชาวบ้านที่จับปลาทูสิ่งที่ผมทำแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะเพราะว่าบางอย่างผมยังไม่อยากจะเปิดเผยถึงเวลาจริงๆอ่ะผมจะแชร์เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้เยอะเลย
อืม อืม อืมอืมอืม โอเคคำถามที่ห้านะครับ อยากทราบว่าพี่ยาซีนเคยคิดอยากจะสร้างครอบครัวตอนอายุเท่าไหร่ คิดว่าพร้อมที่สุดตอนไหน
เออ พร้อมที่สุดตอนไหนผมว่าเราเราไม่สามารถรู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะตอนไหนเวลาอะไรที่ชัดเจนนะแต่ถ้าแต่ว่าถ้าแผนการของผมคร่าวๆนะผมวางไว้ที่ยี่สิบห้าตอนนี้ผมยี่สิบสี่เพิ่งเข้ายี่สิบสี่ผมวางแผนในที่นี้คือณตอนนั้นอ่ะผมก็น่าจะสวางระบบอะไรหลายๆอย่างแล้วผมต้องการฟรีครอบครัวของผมฟรีในที่นี้คือผมโอเคมอเตอร์ไซค์ผ่าน
อ่าตอนไหนอ่าใช่ใช่ ยี่สิบห้า
โชเล่โชเล่ก็คือรถสามล้อ โอเคคือผมต้องการฟรีครอบครัวของผมฟรีในที่นี้คือให้เขาอิสระไม่ต้องไปทำงานเขาก็มีเงินคือวางระบบผมจะฟรีตัวเองแล้วก็วางระบบช่วยเหลือคนสามจังหวัดชายแดนใต้ในหลายๆอย่างผมคิดว่าผมอยากจะคือตอนนี้สิ่งที่ผมทำอ่ะผมรู้ได้แล้วว่ามันใกล้ถึงจุดๆนั้นแล้วและถึงตอนนั้นแหละผมก็อยากจะ
อืมอืม อืม
นะแน่นอนอ่ะผมจะดูแลใครสักคนอ่ะในส่วนตัวนะผมไม่อยากพาเขามากินข้าวคลุกเกลือคือก็ดีนะถ้าเขามาลำบากกับเราอ่ะใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่าในที่นี้ไอเดียส่วนตัวไงเราผมก็อยากจะให้เขาแบบสบายเนาะอย่าถึงแน่นอนเราเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันแต่ว่า
ว่าหมอนโนติโนเกโอ้ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อน
โอ้ ก็โมโดโด ลูกสาวครอบครัวเขากินอยู่สบายเราเอามานั่งตักขี้แพะของพ่ออย่านี่พ่อผมเลี้ยงแพะอยู่พ่อได้ดูคลิปนี้ตายแน่ผมโอเคแต่นี่คือหมายถึงว่าผมพูดเล่นๆเนาะแต่เออเลี้ยงแพะได้เงินนะใครบอกไม่ได้เงินมีความสุขด้วย
ๆโอ้โห เออ อืม โอเคคำถามที่หกนะครับตอนที่บังยาซีนไปกินอาหารต่างประเทศเช่นอินเดียจีนนั้นมีฮาลาลไหมครับ
แต่ละที่เนี่ยนะจะบอกว่าการเป็นอยู่ของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันยกตัวอย่างไอ้นี้ โอ ไอ ซี ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นชมรมเขาเรียกว่าเป็นสมาคมคนมุสลิมโลกอะถ้าถ้าผมผิดอะไรก็ช่วยคอมเมนต์แก้นะคือเขาได้ไปสำรวจของชีวิตคนวิถีมุสลิมของคนทั่วโลกอะเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อิสระที่สุดถ้าคุณบอกว่าคุณ
อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่น
อิสระ
อ่า
อาซานใช้ไม้นอกได้ประเทศจีนถ้าคุณใช้ไม้นอกคุณคุณจะโดนเข้าคุก
อ๋อ เขาคุกเขาคุกเลย
อ่า อ่า เจ็ดปีเลย
<laughs>
ไอ้นี่คนคนในพื้นที่บอกนะจริงแท้แน่นอนอะไรยังไงแต่ว่าตอนที่ผมไปเรียนปีหนึ่งอ่ะไม่เคยได้ยินเลยแต่ต้องพัดไปด้านในแล้วจะได้ยินไปด้านในมัสยิดจะด้านในเขาจะได้ยินเขาใช้ไม้ไหนอะไรอีกบางประเทศถ้าคุณบอกว่าคุณคือมุสลิมคือคุณคืออิสลามเนี่ยคุณจะไม่ปลอดภัยเลยหรือคุณอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตหรือสิทธิ์บางอย่างของคุณอ่ะจะไม่เท่ากับอื่นๆคือผมไม่ได้อยากเจาะลึกมากเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะที่ที่ผมไปแต่ละที่เนี่ยถ้าถามว่ามีไหมบางที่อ่ะมีแต่มีเนี่ยยกตัวอย่างจีนเนี่ยคำว่าฮาลาลที่จีนอ่ะมันจะไม่ใช่ตัวภาษาอาหรับฮาลัมอาลิฟลาจะไม่ใช่มันจะเป็นตัวภาษาจีนวงกลมถ้าคุณไปดูคลิปลูกชิ้นอ่ะจะเห็นชัดเจนเลยที่ป้ายที่ที่ผมไปบางที่อ่ะมันหาหาอิสลามไม่ได้แต่เราก็สามารถหากินอะไรกินอะไรที่มันแบบว่ามันดีที่สุดณสถานการณ์นั้นๆเช่นสลัดเออใครขายก็กินได้ดิ
โอ้โห อืม อ๋อ โห อืม อืมอืมอืม อืม โอ้โห อืม อืม ใช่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 
สลัดมันผักอ่ะ
มันเป็น
ก็ประมาณเนี้ยคือเราต้องดูว่าสถานสถานการณ์นั้นๆอ่ะอะไรที่มันดีที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับตัวเราณเวลานั้นๆไม่งั้นเราจะเอาชีวิตไม่รอดเลยเพราะว่าแต่ละที่ที่ไปอ่ะมันไม่ใช่สบายเหมือนกับการที่เราอยู่บ้านนะมีลมพัดอยู่ริมคลองแบบเนี้ยดูลมพัดหรือว่ามีเตียงมีข้าวไข่เจียวนอนที่บ้านไม่ใช่เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
ถ้าคุณเอาแบบขวางโลกแบบขวางโลกในที่นี้หมายถึงว่าไปบ้านเขาแล้ว
กูต้องกิน
กฎกฎของเขาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็แม่บอกบ้านกูกูอย่างนี้พ่อกูสอนอย่างนี้โอ้ไอตัวนี้คือถ้าอย่างเงี้ยเราจะเอาชีวิตไม่รอดเลยบางคนอ่ะไปเรียนต่างประเทศอยู่ไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยเนี่ยเราต้องปรับปรับตัว
<laughs> อืม อืม คำถามต่อไปนะครับพี่ยาซีนเคยมีแฟนต่างศาสนาไหมถ้ามีจริงๆที่บ้านคิดว่าจะรับได้ไหม
มีมี
คนนั้นเปล่าคนนั้นเปล่า
คนนั้นมันโนมึง
คนนั้นเปล่า
นี่คนมันไม่รู้เรื่องอะไรที
<laughs> อ่าโอเคโอเค
เออที่บ้านเหรอผมไม่รู้อ่ะก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรแต่แม่ก็แบบมีนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรส่วน้ตัวนะส่วนตัวมันมันห้ามไม่ได้ไงเรื่องของ
โอ อืม
นี่นี่เรื่องของนี่
จิตใจจิตใจ อ่าถ้าสมมติว่าอ่าผู้หญิงคนนั้นต่างศาสนาถ้าสมมติว่าอยากอ่าอยากจะแต่งงานต้อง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 เปลี่ยนศาสนาไหม
ส่วนตัว คือหลักบางคนอ่ะไม่เข้าใจเนาะบางคนไม่ก็บอกเฮ้ยคุณจะแต่งงานกับคนอิสลามคุณต้องเป็นอิสลามด้วยคือคุณคุณต้องอธิบายเหตุผลอะไรอย่างนี้ด้วยไอ้นี่คือตามมุมมองของผมที่ผมได้ไปถามใครหลายคนตามสิ่งที่ผมมีนะคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยเราจะเล่นฟุตบอล
อืม อืม
เราก็ต้องใช้กฎกติกาฟุตบอลไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราเล่นฟุตบอลแล้วไปใช้กฎกติกาอะไรบาสเกตบอลตายดิแฮนด์บอลดิ
<laughs> เออใช่ใช่
บอลใช้เท้าบาสเกตบอลใช้อะไรใช้มือเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราจะมาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องใช้กฎกติกาด้วยกันศาสนามันคือวิถีชีวิตคือเราต้องใช้กฎกติกาเดียวกันอ่ะไอเนี่ยคือสิ่งที่ผมได้ถามผู้ที่มีความรู้ครับคือเวลาจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยแล้วคือแบบเราต้องเข้าใจด้วยว่าคนอื่นอ่านอ่ะเขาจะเป็นยังไงไม่คือสิ่งที่จะบอกคือเราต้องอธิบายให้เห็นภาพอย่างเงี้ยไม่ใช่ตัดฟันบาปกินนี่บาปบาปคือมันมันทุกอย่างมันมีของมันโอเคแต่ผมเชื่อนะเวลาผมพูดสิ่งอย่างนี้ไปอ่ะต้องมีคนไม่ชอบผมไอ้ตรงนี้ผมแล้วแต่คุณจะคิดเลยผมไม่ได้บอกว่าความคิดของผมถูกแต่สิ่งที่ผมมีณตอนนี้จากประสบการณ์ที่ได้ไปหลายที่ไปพูดคุยกับคนหลายๆคนได้ไปคุกคีเนี่ยคือเนี่ยคือสิ่งที่ที่ผมได้แชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยคือ
ใช้มือ <laughs> อ่าฮะฮะ อ๋อ อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
this all I have คือแบบทุกอย่างที่ที่ผมมี
อืมอันนี้ Instagram
อ๋อ Facebook หมดแล้วเหรอโอ้ Facebook เยอะมากเลยนะอ๋อโอเคโอเคไอจีต่อสักสองสามคำถามไอจี
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว อ่า อ่าอันนี้อ่าอันนี้อันนี้ไอจี อ่าเล่าวีรกรรมเกรียนเกียนสมัยมัธยมหน่อยครับก็น่าจะรู้
ไม่รู้อ่ะนะพาโดดเรียนอ่ะประมาณว่าผมมักจะเป็นหัวหน้าห้องอ่ะผมเรียนโรงเรียนสามัญและศาสนานะ
อ่าฮะ
ซึ่งพอเวลามีอะไรสักนิดอ่ะผมจะบอกเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องเรียนหรอกครูครูมาแค่ไม่กี่วิชาอะไรอย่างเงี้ยต่างคนก็ต่างโดดคือส่วนใหญ่อ่ะวีรกรรมร้ายๆเหรอก็เป็นหัวโจกในการโดดเรียนมากกว่าเนาะถ้าถามว่าอย่างอื่นก็ผมว่ามันก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนชีวิตมัธยมผมทำงานอย่างเดียวเลยไง
อืม โอ้โห
จริงโอเคต่อต่อ
โอเคต่อถ้าโควิดได้หายไปจากโลกนี้แล้วประเทศไหนที่บังอยากไปมากที่สุด
ตอนนี้ผมมีสองทางครับปลายปีเนี่ยผมวางแผนติดต่อมหาลัยแล้วว่าจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นปีนึงเพราะว่าถ้าไปเนี่ยมันจะได้วีซ่านักเรียนผมก็ได้ทำคลิปด้วยไงแต่ก็มีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือถ้าหากว่าผมแต่งงานอ่ะผมจะเปลี่ยนแผนจะไม่ไปเรียนญี่ปุ่นแต่ผมจะพาเขาไปรู้จักโลกที่สองของผมแบบที่ผมบอกนั่นแหละถามว่าประเทศไหนเนี่ยผมไม่รู้อ่ะผมก็ต้องคุยกับเขาอ่ะว่าเราจะจะวางแผน
ไอ้ยะ
map ไปเลยพึ่งจะวาง map โลกแล้วก็จะเริ่มจากไหนไปประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันแต่ผมก็กะว่าจะฮันนีมูนทั่วโลกเลยพอเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาก็จะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งหรือสองปีคือไม่กลับไทยเลยแต่อาจจะกลับเพราะต้องมาเปลี่ยนยางเหล็กดัดฟัน
<laughs>
<laughs> โอเค
คำถามต่อไปอะไรคือจุดสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถประสบความสำเร็จได้
ผมมองว่าง่ายๆอ่ะคุณจะอ่านหนังสืออะไรแนวเชิงจิตวิทยาเชิงพัฒนาตัวเองหรือฟังคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะผมว่ากลิ่นของมันอ่ะจุดคีย์ของมันอ่ะก็คือการที่เราฟังเสียงหัวใจตัวเองอ่ะอะไรที่เราชอบจริงๆก็ทำจากสิ่งนั้นอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่พลังของการทำสิ่งที่ชอบเพราะว่าเวลาคุณทำอะไรในอนาคตคุณจะเจออุปสรรคเจออะไรหลายอย่างแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณชอบเนี่ยนะมันจะมีแรงผลักดันข้ามอุปสรรคคุณจะสนุกกับมันไอเนี่ยคือคีย์หลักๆของมันจริงๆเลยแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมจะพูดเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืม
อืม อืม แต่นะ โอ้
โอเค ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ลืมไปเลยอ่ะ อยู่ดีๆมันก็ลืมไปเลย
ลืมลืม
จริงๆอ่ะ ทุกทุก คิว แอนด์ เอ อ่ะ มันจะมีคำถามนี้อยู่อ่ะ เพื่อนๆก็ย้อนไปดูได้นะ ก็คือจริงๆอ่ะ
อืม
การที่เราเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ชอบ คุณจะสนุกกับทุกๆอุปสรรคที่มา แต่ถ้าคุณไปทำในสิ่งที่คนอื่นบังคับ พ่อแม่ตีกรอบให้นะ เวลาเจออะไรสักอย่างนิดนึงอ่ะ มันจะแบบ มันจะเหนื่อยง่ายอ่ะ ไอ้นี่ผมสัมผัสได้เลย
อืม โอเคคำถามต่อไปอยากให้บังเล่าประสบการณ์แปลกๆตอนไปต่างประเทศ
จริงๆอ่ะผมได้เคยทำคลิปรวบรวมแล้วนะ
อืม
อา
อ๋อ่
สิบประเทศหรือเจ็ดประเทศที่ผมมักจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี และก็สิ่งที่ดีก็เช่นกัน
อืม
แต่ว่าถ้าถามตรงนี้ผมก็อยากจะบอก มันมีหลายแบบแล้วก็หลายแนวอ่ะนะ
อายุตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเหรอ ถ้าแบบเจอเจอสิ่งลี้ลับก็ต้องไปเป็นที่อ่ากัมพูชาที่เขมรแดงที่ลานประหารอันนี้คือแบบโอ้
กัมกัมพูชากัมพูชา โอ้
ย้อนกลับไปดูเอาเอง แล้วก็มันมีหลายเหตุการณ์อ่ะ ผมเคยไปที่ชายแดนของตะวันออกกลางแล้วก็เห็นเห็นไฟระเบิดอะไรอย่างเงี้ย คือคือมันมีมันมีหลายเหตุการณ์มากนะ ถ้าเป็นเรื่องแบบเอาเป็นว่าทุกคนย้อนกลับไปดูเองแล้วกันเนาะ
YouTube
แล้ว YouTube ต่อ
โอเคถ้าอายุพี่มากขึ้นไปกว่านี้จุดหมายหรือเป้าหมายชีวิตของพี่จะเปลี่ยนไปไหม
ไอ้เป้าหมายหลักผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันมีตั้งแต่
อืม
ห้าหก ปีถึง สิบ ปีที่แล้วก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงไหม ผมมองว่าเป็นความฝันเล็กๆ หรือวิธีการระหว่างทางที่จะพาไปถึงมันมากกว่า เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงตลอด
อืม
โลกมันเดินหน้าตลอด ผมก็ต้องเปลี่ยนไปตามเทรนด์ของโลกอะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็เหมือนไดโนเสาร์อะเนาะ ดูไดโนเสาร์บางชนิดอะมันยังสามารถมี ดี เอ็น เอ ต่อต่อมาจนถึงสัตว์ปัจจุบันแต่หลายๆตัวเช่นไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์ที่มันแบบเป็นเจ้าพ่อไดโนเสาร์มันไม่ปรับตัวตัวเองเลย
อืม อืม
สุดท้ายมันก็ตาย เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าถามว่าผมเปลี่ยนไหม ผมว่าเป้าหมายใหญ่อะไม่ แต่เป้าหมายเล็กๆอะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา อีกสักหนึ่งถึงสองคำถาม
โอเคพี่คิดว่าโควิดทำให้คนเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรอ่า
อ่ะจริงๆอ่ะโควิดเดือดร้อนแค่ไหนดูผมดิคือไม่สามารถไปทำคลิปต่างประเทศได้เลยใช่ไหมคือสภาพโคตรโทรมเลยรายได้ก็ลดแต่ว่าถ้าเรามองกลับกันเนี่ยนะธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยกลับเติบโตในช่วงโควิด
อ่าอืมฮึ อืมก็กลายเป็นโอกาส
ใช่ มันมีคนที่ได้รับผลกระทบ และก็คนที่ได้รับประโยชน์จากมัน เช่น บริษัทขนส่งอ่ะ ไอ้นี่เห็นชัดเจนเลย
อืมฮึใช่
เคอรี่ดูไปหลักทรัพย์ก้าวกระโดดคือช่วงโควิดเนาะแล้วมีพี่ชายของผมคนนึงเขาทำเกี่ยวกับปู
อ่า อืมฮึ
เนื้อปูในกระปุกอ่ะ โอ้โห เขายอดขายเขาหลายล้านมากในช่วงโควิดแค่ไม่กี่เดือน
โอ้
เพราะผู้คนอยู่บ้านเห็นไหมมันมีคนที่ได้รับประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์จากมัน
อืม
แต่ถ้าถามว่าถ้าหลังโควิดเนี่ย ผมเชื่อว่าโลกมันจะปรับตัวไปด้านหน้าเร็วยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าอะไร ดูดิ เมื่อก่อนคนแก่เนี่ยเล่นมือถือไม่เป็น พอโควิดเข้ามาก็ต้องสั่งสั่งผ่านแอปสั่งอาหาร
อืม
แล้วหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาก็เขารู้ตัวแล้วเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้นะ ฉันต้องเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วนะ
อืม
คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือนั่นแหละ โลกมันจะไปเร็วยิ่งขึ้นหลังโควิด มันกลับมาเป็นการดีท็อกการแบบ renovate ใหม่เลยอ่ะ
โนวิดไหมคำถามต่อไปก็คือพี่ยาซีนรู้จัก My Mate Nate ได้ยังไง
อ๋อ คือ My Mate Nate เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาอะได้รู้จักกับดินบล็อกก่อน
อ่า
คือดินบล็อกเนี่ยได้ไปทำคลิปด้วยกัน
อ่าอ๋อรู้จักผ่านอ่า
ผมก็ไม่รู้สองเขาสองคนรู้จักยังไงเนาะ แล้วจริงๆผมได้รู้จักพี่ My Mate Nate มานานแล้ว เพราะผมก็ติดตามเขาตั้งนานแล้วไง
อืม
มันแปลกมากอะที่แบบยูทูบเบอร์ฝรั่งคุยไทยอะไรคือมันน่าสนใจมาก แล้วก็เขาอยู่ในวงการนี้มาหลายปีแล้วมากกว่า
อืม
Yes I Go Yes I Go แค่ครบสองปีกับอีกไม่กี่เดือน ซึ่งถ้าถามว่าผมกับเขารู้จักกันได้ไงอะก็ตอนที่เขามาเที่ยวปัตตานี ใช่ไหมแล้วก็บางดีนดินบล็อกก็บอกยาซีนว่าเฮ้ยมาต้อนรับหน่อยเพราะว่าบางดีนเป็นคนนาราเขาไม่รู้จักสถานที่เที่ยวปัตตานีเขาให้ผมเป็นไกด์ก็ตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นให้เรารู้จักโอ้คลิปวันนี้จริงๆอ่ะกะสิบถึงยี่สิบนาทีนี้ปาไปเกือบสามสิบนาทีแล้วเอาเป็นว่านี่ก็เป็น
อ่าใช่ใช่ เกียร์ที่ละ ยี่สิบ
คิว แอนด์ เอ ที่สามนะ
อืมใช่
นะคำถามอะไรที่มันซ้ำๆใน อี พี แรก อี พี สอง คิว แอนด์ เอ เนี่ยบางอย่างเราก็ไม่ใส่ไปแล้วแต่บางอย่างผมก็ใส่มาเนื่องจากว่าตอนนี้ผมโตขึ้น
อืม
ผมโตขึ้น
มุมมองอะไรความคิดมันก็เปลี่ยนไปในทางที่พัฒนายิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสามารถไปย้อนไปดูได้เนาะแล้วก็
อืม
คิว แอนด์ เอ ที่สี่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรข้องใจอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้แล้วก็คอมเมนต์คนไหนที่ถูกข้ามอ่ะไอ้นี้นะ
จริง <laughs>
โอเคคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่บาย อืม